ท่านทั้งหลายเอ๋ย ถ้าเรามาเจริญกรรมฐาน เพิ่มพลังจิต ให้เกิดรักตัวเองให้มากขึ้น ก่อนที่จะไปรักคนอื่นเขา ท่านจะยอมรักคนอื่น มากกว่ายอมรักตัวเอง มีที่ไหน ท่านอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย ถ้าท่านเจริญกรรมฐานได้ผล ท่านจะสงสารตัวเองว่า เมื่อก่อนนี้เราสร้างความชั่วไว้มากมายก็จริง ยิงนกตกปลา ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมากมายก็จริง แต่เอาละตอนนี้ ข้าพเจ้าจะขอตั้งใจ ต่อไปในชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะขอตั้งสัจจะไว้ จะไม่ขอกระทำชั่วเช่นนี้อีกต่อไป จะสร้างแต่เมตตา จะช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป การเจริญกรรมฐาน ทำให้ช่วยเหลือตัวเองได้ทุกกระเบียดนิ้ว เราสอนตัวเองได้เมื่อไหร่แล้ว เราจะสอนคนอื่นได้ ถ้ายังสอนตัวเองไม่ได้ ไม่ต้องไปสอนคนอื่นเขา เช่นครูโรงเรียน คุณครูมักสอนว่า นักเรียนเอ๋ย เจ้าต้องทำอย่างที่ครูสอน แต่อย่าเอาเยี่ยงอย่างที่ครูทำ เพราะครูกำลังจะไปกินเหล้า เดี๋ยวครูจะไปเล่นการพนันแล้วนักเรียนเอ๋ย นี่มันเป็นอย่างนี้แล้ว ใช่ไหม ครูบาอาจารย์สมัยนี้ กรุณาเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนหน่อย บางทีครูอาจารย์สอนกรรมฐาน ก็สอนนั่ง สอนเดินจงกรม แต่แล้วครูอาจารย์ก็แอบไปนอนซะแล้ว แล้วมันจะขลังไหม มันจะไม่ขลัง แต่จะเกิดความคลั่งในจิตใจ คนเราแค่ตัวเองก็ยังเอาตัวเองไม่รอด แล้วจะไปช่วยเหลือคนอื่นได้อย่างไร กินก็ไม่พอปากพอท้อง แล้วไหนเลยจะไปมีผัวมีเมีย จะไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าได้อย่างไร แค่ตัวเองก็เอาไม่รอดแล้ว อย่าเพิ่งไปมีครอบครัวเมื่อยังไม่พร้อม คนประเภทนี้จะไปไม่รอดนะ กินไม่พอปากไม่พอท้อง แล้วยังจะไปเอาคนอื่นเขามาลำบาก เป็นครอบเป็นครัวสร้างตัวก็ไม่ได้เช่นนี้ ท่านทั้งหลายที่มาเจริญกรรมฐาน ขอให้ท่านตั้งใจ